จากหน้าไพ่นะนี่ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกร น้ำกรกฎมีพิจิกนะ แล้วก็เออไม่มี ลมนะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะเด่นๆก็จะมีเป็น เอ่อวันอาทิตย์นะ แล้วก็มีกรกฎเท่านั้นนะ มีกรกฎกับวันอาทิตย์ แล้วก็ขาดธาตุลมอย่างเดียวนะ Eight of Cup Knight of Cup มาเลยนะ ทั้งสองใบนี้นะ King of Cup ก็มาอีกโอ้มีแต่ถ้วยนะ เต็ม ไปด้วย emotion นะ ความรู้สึกมากเลยนะก็ จากเล็กๆนะ เริ่มขึ้นมาทีละนิดเริ่มเยอะขึ้นนะ ก็เป็นคนที่เคยหันหลังไปแล้วได้นะแปดถ้วยนะ แต่แปดถ้วยนี่ตั้งนะ แปลว่าเดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะ Judgment นะเป็นกรรมนะ ก็เลยมาเจอกัน แล้วก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ถ้าหันหลังให้กันนะเขาก็ต้องไปเจอ กรรมเขานะ ไป เจอคนที่ทำให้เขาได้บทเรียนหรือว่าได้เจออะไรที่มันเหมือนกับที่เขาเคยทำกับคุณนะแล้ววันหนึ่งเขาก็จะกลับมานะกลับมาขอโอกาสนะหกเหรียญนะหนึ่งเหรียญนะมาขอเริ่มต้นอีกแล้วนะก็ในอดีตนะ อันนี้เป็นไพ่แทนเพศ แอล จี บี ที ได้นะ Nine of Cup นะและ King of Cup ก็เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่า โอ้เป็น emotion มากๆเลยนะเขารู้สึกมากเลยนะคลั่งรักเลยนะแต่ว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเจ้าชู้แล้วก็มีเสน่ห์ เป็น Chariot นะจะมีการเดินทางมานะคนนี้เป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะเป็น international นะก็คือ เป็นคนต่างชาติแน่นอนนะคะคนในเครื่องแบบนะส่วน The Sun นะก็อันนี้นะขึ้นมาเป็น The Sun เลยนะก็คือสำหรับเขานะคนที่น่าจะมาจากแดนอะไรที่ไทยญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะหรือถ้าไม่ใช่นะ เขาก็มองโอกาสแล้วนะว่า ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแล้วหรือหันหลังกันไปแล้วนะเขาก็มองว่าคุณยังเป็น The Sun ของเขานะคือดูแล้วมีโอกาสสุดนะแนวโน้มก็เลยคิดว่าวันหนึ่งน่าจะ กลับมานะตอนนี้เขาน่าจะไปเผชิญกรรมอยู่นะแต่น่าจะใกล้หมดกรรมแล้วนะเพราะแปดถ้วยตั้งแล้วนะตั้งไว้แล้วก็แปลว่าใกล้จะกลับมาแล้วนะสำหรับคนที่รอนะแต่ถ้าไม่รอเขาไม่ต้องพูดถึงเลยนะก็อาจจะมีการแยกย้ายได้นะคุณอาจจะได้ อยู่โสดก็ได้นะบางคนอาจจะเลือกที่ว่าอาจจะไม่เอาอันนี้แล้วก็ได้นะอาจจะเลือกที่จะ ทำสวนหรือทำกิจการอะไรส่วนตัวนะเก้าเหรียญนะก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะแล้วก็ไม่ได้เออต้องการที่จะเกี่ยวข้องแล้วก็ได้นะเรื่องรักๆใครๆนะคุณเหมือนจะเอาแต่การงานการเงินนะหกไม้นะความสำเร็จชัยชนะรออยู่นะแล้วก็ ไปเน้นเรื่องของการเงินนะอันนี้ก็เป็นไพ่ของ การประสบความสำเร็จนะอันนี้ก็เงินอันนี้ก็งานนะ ไพ่ไม้คืองานนะแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคุณจะมีโอกาสดีๆทางการเงินนะ ก็อาจจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้นะเก้าเหรียญนี้เต็มที่เลยนะแล้วก็เก้ากับหนึ่งเหรียญนะถ้าเกิดว่า คนเก่านะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะยื่นเหรียญนี้มาให้นะหนึ่งเหรียญมาให้คนเก้าเหรียญนะเพราะมันมารวมกันเป็นสิบเหรียญนะก็จะสมบูรณ์แบบกลายเป็นครอบครัวได้เลยนะก็เรียกว่าก็จะมีครอบครัวนะคุณก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้วนะแต่ถ้าคุณไม่รับเหรียญนี้นะ ก็อยู่แบบนี้ไปได้นะ คือถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็มีคนจะมายื่นนะ ขอโอกาส แต่ถ้าไม่ใช่นะ เรื่องการเงินก็คือคุณจะมีโอกาสทางการเงินนะ มีโชคลาภก็ได้นะ เพิ่มมาเลยนะ ก็เรียกว่าจะสำเร็จสมหวังได้ชัยชนะนะสำหรับ หกไม้นั่นเองนะ แล้วก็เป็นอะไรที่จะมีโอกาสจากคนในเครื่องแบบนะ ต่างชาติต่างแดนได้นะ แล้วก็การทำธุรกิจเกี่ยวกับคาเฟ่อาหารเครื่องดื่มได้นะ ส่วน ความสัมพันธ์นะ คนนี้นะ ถ้าเขาเข้ามาขอโอกาสนะ คนนี้ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ มีลูกติดหรือไม่คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวนะ เป็นธาตุน้ำนะ กรกฎมีพิจิกนะ แล้วก็เป็นคนต่างชาตินั่นเองนะ ถ้าไม่เอาคนเก่านะ แต่ถ้ารอคนเก่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาใกล้จะกลับมาแล้วนะ เพราะว่าเขาไปเผชิญชะตากรรมอยู่นะ คือกรรมใดใครก่อนะ ก็ จะต้องไปชดใช้ไปเจอนะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณนะ เขาก็พอเลิกไปแล้วนะ เขาก็ไปเจอเหมือนคุณนะ พอเจอเสร็จกลับมานึกได้นะ ก็จะกลับมาขอโอกาสกลับมาง้อได้นะ แต่ว่าถ้าไม่เอาคนนี้นะ ก็ยังมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะ ทั้ง การเงินการงานนะ แล้วก็คนใหม่ๆก็มาจาก เอ่อ ต่างชาตินะ international ได้นะ เป็น เอ่อ คนแดนไกลนะ คนในเครื่องแบบ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางนะ แล้วก็เซลล์นะ ทุกอย่างนะ โลจิสติกก็ได้นะ รวมๆก็เป็นประมาณนี้